ห้า หนังการ์ตูนภาคต่อปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องแรก kungfupanda สี่ ครับ การกลับมาของนักรบมังกร เจ้าแพนด้าโปอ้วนตุ้ยหนุย ตัวนี้ชิกาดูด ก็คือภาคนี้ตามที่เราดูตัวอย่างไปเหมือนจะได้สู้กับกิ้งก่าเนาะที่มันก๊อปพลังคนได้ ในตัวอย่างเราจะเห็นว่ามันก๊อปพลังของไต้ลุงเนาะซึ่งไม่รู้ว่าไต้ลุงกูมาขายขำหรือเปล่า แต่ก็ไต้ลุงนี่เป็นตัวร้ายขวัญใจหลายคนนะ เป็นตำนาน legend เลยของ kungfupanda ถ้าพี่เอามาขายขำนี่จบเฮพอดี และที่สำคัญในตัวอย่างที่แฟนๆค่อนข้างผิดหวังคือห้าผู้พิทักษ์จะกลับมาไหม ในตัวอย่างคือไม่เห็นเลย คืออย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ คือห้าผู้พิทักษ์เนี่ยเขามีบทบาทในช่วงภาคหนึ่งอะเยอะมาก พอภาคสองก็มีนะ แต่ก็โดนลดทอนไป พอมาภาคสามเนี่ย แม่งมีแค่อะไรนะ นางพญาที่มีบทบาท พอมาภาคสี่นี่ในตัวอย่างเราหายหัวไปเลย ซึ่งแฟนๆหลายคนนี่คาดหวังการกลับมาของห้าผู้พิทักษ์มาก ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ทางด้านของผู้กำกับเนี่ยเขาก็บอกว่ากลับมานะ แต่ว่าบทบาทน่าจะน้อย ซึ่ง เศร้านะ ซึ่งต้องบอกว่าห้าผู้พิทักษ์เนี่ยเขาเป็นตัวเด่นเหมือนกัน เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทโปอ่ะ ผมมองว่าบทบาทมันควรจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าเขาก็เหมือนพอภาคใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเนาะ ตัวละครใหม่ๆมันก็เพิ่มมา ก็ทำให้เหมือนการผจญภัยใหม่ๆของโปก็ต้องพบเพื่อนใหม่ๆนะครับ แต่ก็เป็นแฟรนไชส์ที่ผมมองว่าภาคหนึ่งกับภาคที่สองมันดีที่สุดนะ ไม่ใช่ภาคสามของ kungfupanda เนี่ยมันไม่ดี มันดีครับ แต่มันดีสู้ภาคแรกกับภาคที่สองไม่ได้นั่นเอง แต่ทางด้านของภาคที่สี่นี้ก็ต้องรอดูกันไปว่าคอมเมนต์มันจะไปเป็นทิศทางไหนแฟนๆจะชอบหรือไม่ชอบกันก็ต้องรอดูกันในโรงภาพยนตร์วันที่เจ็ดมีนาคมนี้ อย่าลืมไปดูกันนะครับ อันดับที่สอง สี่เหมือนกันครับ มินเนี่ยนสี่ ผมเรียกมันมินเนี่ยนสี่แล้วกัน เป็นภาคต่อที่ค่อนข้างรอมาหลายปีเหมือนกัน เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตัวอย่างเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ ไม่น่าถึงอาทิตย์ ผมก็ได้ดูไปก็เหมือนเกี่ยวกับว่ากรูเนี่ยตัวเอกไอหัวโล้นเลยจมูกแหลมเนี่ยมีลูกและลูกแท้ๆเขาเนาะ แล้วก็เหมือนจะสู้กับเหล่าร้ายมีไวร้ายตัวใหม่โผล่มา ผมเห็นยานแม่งเหมือนแมลงสาบเลยนะเหล่าไวร้ายตัวนี้ไม่รู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่กรูจะต้องมากอบกู้โลกอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอ้มินเนี่ยนสี่แฟรนไชส์นี้ก็ผมว่าต้องพูดเหมือน kungfupanda นะ สองภาคแรกคือดีที่สุดสำหรับผมในภาคที่สามดูมันก็โอเคอะที่มีน้องชายกรูอะเนาะแต่เนื้อหาผมว่ามัน drop ๆอะมันไม่ได้โดดเด่นหรือดีอะไรมากสำหรับผมนะ แต่ทางด้านของภาคที่สี่ก็ดูน่าสนใจดูเหมือนจะมาโฟกัส เอ่อครอบครัวกรูมากขึ้นดูดูมีอะไรน่าตื่นเต้น ผมก็ขอให้มันว้าวนะ ให้มันปังและให้มันดีกว่า ภาคสาม ซึ่งหนังเรื่องมินเนี่ยนนี้ก็มีกำหนดฉายวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ มาอันดับต่อไป Inside Out สอง Inside Out สอง เนี่ยไม่ต้องพูดมากครับ ภาคหนึ่งนี่เขาทำไว้ดีมาก เกี่ยวกับอารมณ์เป็นหนังที่แบบไม่มึงคิดได้ไงวะไอ้คนสร้างเนี่ยว่าแบบ สร้างการ์ตูนแบบนี้ขึ้นมามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากท่านผู้ชม คือภาคแรกนี่ประทับใจมากๆ ทางด้านของภาคสองเนี่ยดูตัวอย่างไปแล้ว ก็อย่างที่รู้ๆเนาะ ตัวเอกของเรามันก็โตขึ้นก็เรียกว่าแตกเนื้อสาวเข้าสู่วัยรุ่น มันก็ต้องมีอารมณ์ที่มากมาย ภาคแรกนี้ มี สี่ห้า อารมณ์เนาะ พอภาคนี้มาไม่มีอารมณ์ใหม่ครับ เป็นไอตัวสีส้ม อารมณ์อะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมดูตัวอย่างมันหลายอาทิตย์แล้วจนผมลืมไปแล้ว ทางด้านของภาคสองนี้ผมก็ว่ามันก็คงดีไม่แพ้ภาคที่หนึ่งครับ เพราะหนังมันหืมคาดเดายากอะผมไม่รู้ว่าหนังมันจะ เล่ามาทิศทางไหนนะ รู้แต่ว่ามีอารมณ์ใหม่แน่ๆ ผมว่า อย่างมากจะเพิ่มมาแค่อารมณ์เดียวหรอ ผมมองว่าคนเราพอมันโตขึ้น มันน่าจะมีหลากหลายอารมณ์ ไม่น่าจะแค่เพิ่มมาแค่อารมณ์เดียว ก็ต้องรอติดตามกันชมในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ เดือนเกิดผมเลย แต่ไม่ใช่วันเกิดผมนะ เดือนเกิดผมเฉยๆ มาอันดับที่สี่ การ์ตูนเรื่องนี้นี่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก เป็นตำนานการ์ตูนเลยก็ว่าได้ เมกาไมล์ครับ วายร้ายกลับใจผู้เป็นฮีโร่ เป็นการ์ตูน ที่ legend มากๆนะ ซึ่งเมกาไมล์การกลับมาครั้งนี้มันไม่เชิงว่ามันเป็นภาคต่อ มันกลับมาในฉบับซีรีส์ แต่ว่า คอมเมนต์ด้านลบหรือแอนตี้ค่อนข้างเยอะครับ มันกลับมาเป็นฉบับซีรีส์ แต่ผมอ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมมานะ คือแบบว่าเขาบอกว่าเหมือนเป็นดินน้ำมันเดินได้อะ ซึ่งคอมเมนต์แบบนี้ซึ่งอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย หนังมันห่วยมันแย่ภาพมันคุณภาพต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ แต่คือเท่าที่อ่านคอมเมนต์มา เท่าที่ผมศึกษามานะ ก็คือว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรทุนสร้างมันจะน้อย มันก็เลยได้เป็นซีรีส์ คุณภาพมันก็เลยจะ drop ลงกว่าฉบับหนังภาคแรก ซึ่งเราก็ต้องติดตามรอชมกันดูนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันจะมาเป็นแพลตฟอร์มอะไรนะ มันขึ้นต้นด้วยตัว P อ่ะ ผมขอโทษจริงๆ ผมจำไม่ได้ แต่เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วขึ้นภาพมาให้ท่านผู้ชมดู ตอนนี้ว่ามันเข้าแพลตฟอร์มไหน ถามว่าหวังกับเรื่องนี้ไหม ผมไม่ได้หวังนะครับ แต่มันเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคนที่ติดตามเมกาไมล์มาตลอด ที่หวังว่าอยากให้มันมี มันเป็นหนังดีอ่ะ เออ อยากให้มันมีภาคต่อ ภาคต่อภาคที่สอง ซึ่ง อื้อหือ ผ่านมาหลายสิบปีมากๆนะครับ เป็นหนังดีๆอีกเรื่องนึงที่ อยากให้ท่านผู้ชมกลับไปดูกัน สอนแง่คิดหลายอย่างนะครับ อันดับที่ห้ากันแล้ว อันดับสุดท้าย ซึ่งถามว่ามันเป็นการ์ตูนไหม มันเป็น ตัวละครที่ทำมาจากเกมดีกว่า โซนิก สาม ครับ เป็นแฟรนไชส์ที่ ตัวละครจากเกมแล้วทำเป็นหนังแล้วประสบความสำเร็จจนมีภาคที่สาม ต้องบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย สองภาคแรกเขาทำได้ดีมากๆ แต่ผมชอบภาคที่สองนะ ผมชอบภาคที่สองมากกว่าภาคที่หนึ่ง เพราะว่า ตัวละครมันมากกว่าไง มันมีไอเทล ไอจิ้งจอกเหลืองกับนักเคิล ไอ ไอตัวตัวตุ่นแดงเหรอ เออ เรียกมันอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งตัวละครเยอะกว่า อารมณ์เหมือน Avenger Assemble นะครับ กระบวนการห้าสี อะไรวะ น้ำเงินแดงเหลือง แดงเหลืองน้ำเงิน เฮ้ย เออ สีอะไรช่างแม่งเลยท่านผู้ชม คือภาคต่อโซนิกภาคที่สามนี่ อื้อหือ เหมือนจะมีตัวละครใหม่อย่างชาโดว์พี่เม่นสีดำโผล่ออกมานะครับ ซึ่ง โอ้โห น่าขนลุก น่าติดตามมากๆ เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่แบบผมมองว่ามันน่าจะปังแล้วก็สุดยอดแห่งปีนี้จริงๆ นะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นหนังที่หลายๆคนน่าจะ รอติดตามกันเป็นอย่างมากกับโซนิกสามที่ อื้อหือ ไม่น่าเชื่อเนาะ มันว่าโซนิกสามมันจะมาถึงจุดๆนี้แต่ก่อนที่มันโดนแก้คอนเซปต์ ที่แม่งเม่นหาอะไรไม่รู้จนแบบโอ้โหประสบความสำเร็จอย่างเปรี้ยงปร้าง เราก็ต้อง ตอนนี้ตัวอย่างมันยังไม่มาเลยข้อมูลมันก็น้อยผมก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้เราก็ต้อง รอติดตามชมกับตัวอย่างแรกหรือทีเซอร์แรกกันต่อไป หนังเรื่องนี้โซนิกสามมีกำหนดฉายวันที่สิบเก้าธันวา ช่วงคริสต์มาสกันเลยทีเดียวนะครับรอติดตามกันไป สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูรับชมจนจบ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าผมพูดผิดพลาดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ